ครับสวัสดีครับ วันนี้ ก็ผู้ตายนะครับ วันนี้เช้านี้นะครับมาอธิบายในเรื่องของสารปรับปรุงดินสารเสริมประสิทธิภาพไมโครมิกนะครับนี่คือชื่อของสารเสริมแต่บางคนก็เรียกว่าปุ๋ยดีๆนี่เอง นะครับตัวนี้ก็เรียกว่า เป็นสารเสริมหรือว่าเป็นระดับนาโนนะครับเป็นระดับไมโครไมครอนหรือไมโครนะครับไมโครมิกเนี่ย mix อาหารในไอ้สมบูรณ์ นะครับเดี๋ยวผมดูว่า วิธีการใช้นะครับเดี๋ยวผมไปเลยในเรื่องข้อมูลเนี่ยคอยติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าวิธีการใช้ของผมนะนี่คือของผมเลย ครั้งแรกนะผมใช้แค่หนึ่งช้อนนี้นะครับต่อน้ำ20 ลิตรตั้งเคี่ยว นะครับทั้งนั้นเลย นะครับเดี๋ยวชีดให้ดูเนื้อปุ๋ยนะครับให้ดูการเดินทางดิ่งตัว นะครับแล้วก็ละลายแตกตัวไว้นะครับ แล้วก็ของผมตอนนี้เนี่ยผมจะใช้อยู่ปืนมาประมาณที่ครั้งแล้ว นะครับตอนนี้ปืนเนี่ยผมใช้แค่ร่องช้อนเนี้ย ช่องช้อนนี้ในช่องนี้แต่ว่า50ช้อนนะครับ50ช้อนเนี่ยถ้าเป็นราคาข้างกลองเนี่ย550นี่ก็ตกแล้วช้อนละ10 บาทเอง นะครับช้อนละ10 บาทใช้น้ำได้1,000 ลิตรแสดงว่าใช้ชีดทั้ง200 ลิตรเนี่ยได้ถึง5ทั้งนะครับแต่ผมไม่ยอมนะครับเพราะของดี นะครับของดีเนี่ยผมชีดผมใช้สามารถใช้ได้นี่ผมกำลัง ผมจะเติมให้เต็มที่นะครับเดี๋ยวนี้ผมใช้4ช้อนเลยนะครับ ผมอยากให้ต้นทุเรียนของผมเติบโตไว ถ้าสนใจในเรื่องข้อมูลนี่ นะครับนี่ปลอมชีดแล้วนะครับโอเคนะครับ เช้านี้นะครับเช้าวันที่10 กุมภาพันธ์นะครับเช้านี้ผมก็ได้หลอบชีดนะครับครั้งนี้คือ7 วัน นะครับให้ดูตอนก่อนนะครับตอนนี้มากมากไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมหลอบนี้ผมใช้เกมก่อน นะครับผมใส่4ช้อนเลยนะครับไม่เคยใส่เลย นะครับปกติผ่านมาผมใช้เกล็ดร่องช้อน ร่องช้อนนี้เท่ากับน้ำ500 ลิตรต่อหนึ่งซองนี้นะครับถ้าร่องช้อนแต่ถ้าช่องช้อนพูดนะแต่ถ้าเป็นช่องช้อนบางๆเนี่ยเป็นพันลิตร เป็นพันวาลิตรนะครับพอนี้เดี๋ยวทำการผมทำการชีดวิธีชีดเลยนะครับ ชีดหมดเลยครับเพราะว่าไม่เสียดายนะครับวิธีการชีดให้ดูใบนะครับมาชีดก็มาดูใบเลย นะครับพอชีดเนี่ยใบเนี่ยเราไม่ได้ใช้สั้นจับใบอยู่ใช่นะครับใช้จะพอไม่ก็มีอย่างเดียว นะครับมันจะเต็มใบเลยให้ดูแก่ๆยิงชีดนำทางเนี่ยให้ดูนะเข้ามาจอเลยนะเข้ามาจอ ดูนะครับการแตกตัวนะครับไวมากเลยแล้วก็ซึมเข้าเลย <coughs> เดี๋ยวผมตามตอนนี้ดูก่อน นี่ตอนนี้กำลังออกยอดนะครับ วิธีคิดผมคิดหมดนะครับคิดตอนคิดหยอดคิดลำต้นผมเดินหมดเลย โอเค